เที่ยวแต่ข้าว
มึงไปไหนมาเนี่ย
เที่ยวนี่แหละแวะมาเที่ยวนั่งเล่น
ไม่โทรมาก่อนวะ
เงาไอ้เหี้ยเซอร์ไพรส์วะ
สุดท้ายมาเดฟักเกอร์ มึงว่างอะ
ทำไมอ่ะ
พี่อยากไปเที่ยวอ่ะ
เที่ยวไหน
เชียงใหม่เวลาสัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ยมีตังค์เท่าไหร่มึงอ่ะ
ต้องดูก่อน ตรงเนี้ยมีประมาณ ไม่ถึง 2,000 2,000 เป๊ะอ่ะ ไปละ
ลองดูว่า
เฮ้ยเชียงใหม่วะล่ะ
ได้
สัตว์เชียงใหม่
เจอกัน
สวัสดีครับ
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 พบกับพวกเราหลอกศาสตร์
กับรายการเที่ยวไหมศาสตร์
เกี่ยวเปล่า
แต่เมื่อกี้ที่คุยกันที่บ้านว่าจะไปเชียงใหม่
ทำไม
มีตังค์ 2,000
ไปได้ไหม
ไปได้ไหมไม่รู้มาแล้ว
นี่ตั๋วรถไฟ
จากที่นี่
สถานีบางพลัดนะครับไปหัวลำโพง26
ไปหัวลำโพง
บาท เห็นไหม
หัวลำโพงไปเชียงใหม่271 บาทต่อ1คนนะครับ
ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเราก็จะ ประมาณนี้
เวลานี้เป็นเวลาบ่าย 2รถไฟมา3 โมงถึงหัวลำโพง6 โมงรถไฟออกจากหัวลำโพง4 ทุ่มผมต้องไปอยู่แถวนั้นอ่ะ อีกก็โคตรนานอ่ะ
3 ชั่วโมงอ่ะ3-4 ชั่วโมงอ่ะ
โคตรนานอ่ะ
แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงกันต่อไป เดี๋ยวลอง
เจอกันครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
ตอนนี้ก็ยังรอรถกันอยู่ครับรถไฟยังไม่มา เป็นที่อะไรครับ
เอาเลยดิ
อ๋อจะไปเที่ยวมีความสุขเป็นเรื่องปกติ
อุ๊ยตะกิว
อันนี้ตากล้องของเราชื่ออะไรครับ
ไม่บอก
ชื่อลอสซานโตสแล้ว
ฉายาคือลอสซันโตส
รถไฟมาครับ
Burning the bridge that keeps.
ถูกกันหรือเปล่า
เรานอน ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟแล้วครับ ไม่เคยนั่งรถไฟมาก่อนในชีวิตนี่นั่งรถไฟครั้งแรกเลยเคยนั่งนะ โคตรเฟี้ยว ก็3 ชั่วโมงไกลรถไฟแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยอย่างร้อนเลยตอนเนี้ยส่องหน้าไปหมดประตูแม่งก็ปิดไม่ได้ ร้อนจัดเลยตอนเนี้ยโอ้โหโคตรแย่
ไม่นะ
กูกินอะไร
กูกิน
ฮะ หิวอ่ะ หิวเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มึงนั่งรถไฟแป๊บเดียวมึงหิวอีกแล้วเหรอ
เราเฮียเรื่อง
เพิ่งชั่วโมงเดียวเองเหี้ย
ใช่นะ
ยังไม่ถึงไหนเลย
ยังไม่ไปเลย
เหี้ยเหี้ยเฮ้ยมึงชั่วโมงหนึ่งแล้วมึงต้องนั่งอย่างเงี้ยอีกประมาณ13
กูจะตาย
ชั่วโมงอะ ทำไมเราไม่ไปเครื่องบินวะ
ไม่หนุก กูอยากนั่งรถไฟ
หนุกเหี้ยอะไรล่ะ
เมื่อยเหรอ
เมื่อย
พลาดเลย
นิดนึง
ได้นิดได้นิดเอาอีกได้อีกนิด
อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงก็ได้เว้ย
ยังไม่ถึงเลยครับตอนนี้ยังอยู่ที่รถไฟอยู่เลย ประมาณสัก45 นาทีน่าจะถึงหัวลำโพงแล้วครับ ดูครับ นั่งรถไฟประมาณ3 ชั่วโมงสภาพโคตรเน่าเลยครับ แล้วต้องนั่งไปเชียงใหม่อีก13 ชั่วโมงนะครับ ดูสภาพไอ้เหี้ยเอาไม่ได้แล้วอ่ะ โรยเลนมากครับอย่างเหี้ยเลย
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่โย
เราอยู่ที่ชานชาลาที่9 เศษ 3/4ครับ
คือไปฮอกวอตส์ครับ
ใช่ผมจะไปฮอกวอตส์
เอาดิถึงไหนแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงนะครับใช้เวลานั่งรถไฟประมาณ 3 ชั่วโมง
โปรดทราบเที่ยวบิน 3 ขีดได้รับขบวนรถเร็ว
ครึ่ง
67 กรุงเทพปลายทางไปตาม
จากบางพระมาถึงนี่
แล้ว
จอด
แล้วเราก็
เดี๋ยว
ที่ชานชาลาที่ 4ออกจากสถานีกรุงเทพ
ต้องรอ 4 ทุ่มเพื่อที่จะไปเชียงใหม่ผมบอกเลย 3 ชั่วโมงที่อยู่บนรถไฟอ่ะ
ครับ
ทรมานสัสๆอ่ะไอ้เหี้ยเราต้องนั่งอีก 13 ชั่วโมงไปเชียงใหม่อ่ะ
โปรดทราบขณะที่รถด่วนพิเศษเลขที่ 13 กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่เตรียมต่อเที่ยวชานชาลาที่
กูว่ากูตาย กูบอกเลยกูตายแน่นอน
แล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปชมกันนะครับเดี๋ยวรอรถไฟก่อน
6 เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดออกรถคันขาวก่อนชานชาลาขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราใช้ชีวิตตรงนี้อีก3 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ครับเรากำลังเดินหารถไฟ ตู้ที่51ซึ่งแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วย แล้วก็ต้องอยู่แถวเนี้ยอีกประมาณ3 ชั่วโมงแล้วปวดเยี่ยวยิบหายเลยตอนนี้
หาห้องน้ำไหม
แล้วยังไงเราจะไปรออยู่ไหนก่อนดีโอเคเดี๋ยวยังไง ปะ คือตอนนี้ แม่งมีเวลาเหลือ3 ชั่วโมงครับไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะเอายังไงดีตอนนี้ เอาไงดีเรา
อะไรก็ได้
หาที่นั่งไหมจะไปนั่งตรงไหนอ่ะ
หาร้านกาแฟอ่ะ
มันนานเกินไปอ่ะ
ไม่รู้ว่านั่งไหนดี หาก๋วยเตี๋ยวแดกไป
แล้วกูจะแดกเตี๋ยวให้ได้เลยเหรอ
ปะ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 
แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ร้านข้าว มาหาอะไรกินรอรถไฟ
หลังจากที่เดินมาสักพักหนึ่งร้อนไม่ไหวแล้วหาที่นั่งก่อนรอรถไฟมาตอน4 ทุ่ม
อีก3 ชั่วโมงกว่ารถไฟจะมา
ขำขำไม่ออกเลยครับตอนนี้ไอ้เหี้ย
เดินเล่นกันไปก่อน
เดินเล่นยาวๆไปครับ
ห้าวเป้งไง
แล้วนั่งรถไฟอีก13 ชั่วโมงไปถึงนู่นเที่ยง
เอา เอากูมาทำไม
<laughs> เอามึงมาลำบากแท้ๆ
เดี๋ยวกินอะไรเสร็จเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกรอบนึง
โอเคครับผม
บ๊ายบาย หลังที่เรากลับมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับตอนนี้เรามานั่งรอรถไฟ ที่
ชานชาลาที่หัวลำโพงครับ
หัวลำโพง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ก็คือ 3 ทุ่ม
อีกชั่วโมงนึงนะครับเรารอรถไฟรอบ 4 ทุ่ม
อีกชั่วโมงนึงแล้วรอรถไฟแล้วก็ ขึ้นรถไฟไปเชียงใหม่อีก13 ชั่วโมงกว่าจะถึงเชียงใหม่
นั่งกันเปื่อยๆไปเลย
เป็นอะไรที่แบบว่า ก็เอาเรื่องอยู่นะ เงี้ย
เป็น 3 ชั่วโมง4ชั่วโมงที่ยาวนานมาก
ใช้ได้อยู่อะ โคตรนานเลยครับ
God, we're timeless, sailing.
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ
ไอ้สัตว์ 3 ทุ่มครึ่งแล้ว
อีกครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะขึ้นรถไฟกันแล้ว
ถ้าเกิดว่าผมตกรถไฟอ่ะมารับผมที่นี่ด้วยนะ <laughs> ผมว่าเป็นการเดินทางที่แบบว่า
ยาวไกลมาก
โคตรนาน
13 ชั่วโมงไปเชียงใหม่
กูถามหน่อยว่าทำไมมันถึงไม่นั่งเครื่องบิน
อ๋อผมกลัวความสูง เหมือนตอนเครื่องบินกำลังบินขึ้นไปเธอรู้ไหม
ลิขสิทธิ์เปล่า
นิดหน่อยนิดหน่อยยิ้มทันได้ได้อยู่ได้อยู่
เราไม่ได้ใส่เมโลดี้ฮะไม่เป็นไร
เออ เหมือนตอน
ได้ทำไมอ่ะ
กำลังบินขึ้นไปฮะ
ฮะนะ
ดับคีดับคี
<laughs> ตอนนี้ก็
จะ
3 ทุ่ม
4 ทุ่มแล้วนะ
จะ4 ทุ่มละเราไปรอที่ชานชาลากันนะ
เดี๋ยวเราไปรอกันที่ชานชาลาดีกว่า
ชานชาลาที่9 ใส่3 ส่วน 4
ครับ
ไม่ใช่ ชานชาลาที่6ปะไปกัน
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกันแล้วนะครับ
เราเจอรถไฟแล้วครับ
36 39 40
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนรถไฟแล้วครับ
อ่ะ
นี่
รอบ4 ทุ่มนะแต่ตอนนี้ก็
รอ 4ทุ่มนะ อีก 10 นาที
อีกนาที4 ทุ่ม
น่าจะดีเลยนิดหน่อยแล้วรถไฟก็ออก ไม่รู้แล้วว่าจะมีคนมานั่งตรงนั้นหรือเปล่า
แล้วก็อีก13 ชั่วโมง
อีก3 ชั่วโมงถึงนู่น
เราถึงเชียงใหม่
เที่ยง โคตรเหี้ย เหี้ยเหนื่อยวะ
พี่ก็ช่วยเขาดิพี่นั่งบื้อทำไมวะ
หมด ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรครับเนี่ย เป่าหมอนรองคอไอ้สัส โคตรเหนื่อยเลยเหี้ย
สถานที่กิจกรรม
เหี้ยรถไฟออกแล้วกูยังเป่าไม่เสร็จเลย
ผ่าน ผ่านมาครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จ
ใช่โคตรเหนื่อยไอ้เหี้ย
โอ้ยกี่โมงละ
4 ทุ่ม 5 นาที
สี่ทุ่มห้า
ว่าดีนะตอนนี้รถไฟคือออก4 ทุ่มเป๊ะนะสำหรับคนที่ขึ้นรถไฟต้องเผื่อเวลานิดนึงนะครับ
เป๊ะมากกูบอกเลยโคตรเป๊ะ4 ทุ่มเป๊ะแม่งออกเลยอ่ะ มีคนตายครับมีคนตาย ตายไปหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน น่าจะนั่งรถไฟมาได้ประมาณ 10% โค้ดเป็นไงโค้ด <laughs> น่าจะอีกนานกว่าจะถึงอ่ะโค้ง คุยกับกล้องเลย
กูกลเนาะ
เป็นไงเป็นไง
กูกลเนาะ
ฮะ
กูกลเหรอ
มึงไม่ได้โกนหรอกมึงเป็นไร
ร้อนดิสัตว์ ไอ้เหี้ย
<laughs> โต๊ะหมอนี่ย้ายสบายปะ
ไม่
ฮะ
ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยเอามามือ
ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย ช่วยเยอะเลยไอ้เหี้ยเอามากอดกอดนอนกอดปุ๋ย
อ๋อแบบที่มึงทำเมื่อกี้เหรอ
ไม่ชอบดีว่ะ
ไหนกูลองก่อนไหน ผมต้องใช้แบบนี้
นอนยากเห็นนะ
เออ
ลองเปลี่ยนเป็นกอด เฮียหลับไปแล้ว ตอนนี้ 1:15 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในขบวนรถจะเป็นไงบ้าง
อะไรนะ
ฮะ เดี๋ยวน้องโป้งกูไม่หลับ เก็บ เอาไว้เดี๋ยวน้องโป้งไม่หลับ เก็บไว้นะ
อ๋ออันนี้คือให้น้องโป้งหนุนนอน
ใช่ใช่
แล้วกูก็เอามันนอนหนุนหัวต่อเหี้ยจริง ออกมายืดเส้นยืดสายครับลมโคตรแรง แม่งโคตรนานเลยสัส ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วครับผมนั่งริมหน้าต่างหนาวมาก โคตรหนาวเลยแล้วก็ยังไม่ถึงเลยครับ เที่ยงถึงจะถึง ท้องฟ้ายังไม่สว่างเลยครับ แล้วมีคนตายครับ ตายไปหนึ่ง แล้วก็นี่ตายอีกหนึ่ง โอ้ โอ้เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
ฮะ
ตอนนี้จะ6 โมงแล้วนะ น่าจะไปได้ครึ่งทางแล้ว ยังไม่สว่างเลยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วรอ
ถึงโรงแรมทำไงครับ
ถึงเชียงใหม่ได้กูจะรีบเช็คอินแล้วนอนไม่หลับเลยครับ
นอนแบบไม่มีอะไรมากั้น
นอนแบบเพื่อนไม่ปลุก
<laughs> ผมก็ต้องทรมานแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะถึงเชียงใหม่ครับ โคตรทรมานเลยครับ อีก6 ชั่วโมงของการอยู่บนรถไฟ เช้าแล้วครับ
6:30แล้วครับ
แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ครับตอนนี้
เป็นเช้าที่สดใสนะครับเป็นการนอนที่เต็มอิ่มมากเลย
สงสัยไอ้เหี้ยอะไรสัตว์นั่งรถไฟมาประมาณ8 ชั่วโมง ไอ้โตลุไปจากที่นั่งรอบเดียว คือโตไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วอะแบบไม่ลุกเลยอะ
ไอ้โต๊ะยังติดเบาะ
ไอ้เหี้ยโตเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปแล้วตอนนี้หิวอะ
ยังไม่อยู่ครับอิ่มใจโดนข้าวไปเมื่อกลางคืน40 บาท
พี่เอาข้าว3กล่องเลยกล่องละ40
อิ่มใจ
3กล่อง120บวกเลขให้กูไปอีก
บวกเลขให้กูเฉยเลยครับ
ตอนคืนขายน้ำขวด20ครับตอนวันน้ำขวด10
ชาร์จ
บาท
คือ ถ้าหากว่าใครที่ชอบกินน้ำนะ แนะนำเอาน้ำมาด้วยนะ ใช่เพราะกลางคืนเขาทำโอเขาชาร์จนิดหน่อย
เดี๋ยวผมลงจากรถไฟไปเดี๋ยวผมมีเรื่องจะเล่า ผมจะบอกว่าการเตรียมตัวขึ้นรถไฟเป็นไงเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวถึงที่ก่อน
ทำอะไรครับพี่โตครับ
ตอนหิวโต๊ะบอกอยากกินหมูปิ้งอีกแล้ว
<laughs>
เอา
ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับเสียโต๊ด ครับเริ่มแดกกันแล้วนะครับหลังจากแดกข้าวไปเมื่อตอนตี 3เอาอีกแล้ว เพิ่ง6:30เองเอากันอีกแล้ว
นิ่งหลับขยับแดกนะครับผมวันนี้
นี่แบบขยับแดกแยกหลง เดี๋ยวไม่เข้าคอนเซ็ปต์เรากำลังมาสู่ป่าดงดิบ
โอ้แม่สาวน้อย
โอ้มันสาวน้อย
อันนี้มึงกำลังกินหนอนอยู่ยะ มึงเป็นแบกิวยะ
วันนี้เรา จะมาที่ ป่าดงดิบนะครับ พระเจ้าสร้างสองแขนให้เราขึ้นมาไม่ใช่คนละอันนะพระเจ้าจะเอาอะไร
ไอ้อุโมงค์ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:50 นะ ตอนนี้เราก็ มาได้ค่อนทางแล้ว คือกำลัง บรรยากาศดีเลยเดี๋ยวเราลองดูข้างทางกันดีกว่า แล้วก็เช่นเคยนะครับทับฟังก็ไอ้ตีผม หลับเหมือนเดิมครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ ไม่ได้อย่างกูสักตัวเลยนะครับ ทับฟังก้าครับฟังก้า เป็นไงบ้างครับอากาศสดชื่นไหมครับ ไม่หน้าตาไม่เล่นอีกแล้วนะครับทับฟังก้า เป็นภาพที่หาจากเครื่องบินไม่ได้นะครับสำหรับคนที่เดินทางด้วยรถไฟเท่านั้นแต่ตอนนี้ก็จะแดดก็จะแสบตาหน่อย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็ขอนั่งรถไฟอีกแป๊บหนึ่ง ไปก่อนเดี๋ยวเจอภาพสวยๆเดี๋ยวเราจะเก็บฝากกันใหม่นะครับแล้วตอนนี้ก็ 8:30แล้วนะครับ สภาพสองตัวก็เหมือนเดิม กลางคืนพวกมันไม่นอนนะฮะกลางวันพวกมันก็ไม่ตื่นกัน สำหรับคนที่ชอบเก็บบรรยากาศข้างทางอย่างนี้นะผมแนะนำว่ารถไฟตอบโจทย์มาก เลือกซื้อตั๋วรถไฟก็อย่าลืมดู ทิศทางแดดให้ดีอะมันร้อนมาก
โต๊ะเป็นไรอ่ะ
เที่ยว
โต๊ะปวดขี้เหรอกลับมากี่โต๊ะบอกถุงเท้าไม่อยู่แล้ว
ล่าสุดไอ้โต๊ดไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำไม่มีน้ำด้วย Amazing ตอนนี้จะ11 โมงแล้วอีกชั่วโมงกว่าๆเราจะไปถึงสถานีเชียงใหม่ นะจ๊ะ
การเดินทางที่แสนยาวนานของเราจะได้จบลงจบปะวะหรือว่าเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม
การทรมานนี้จะจบลงแล้วเราก็จะไปสนุกละมั้งที่เชียงใหม่โอเคเดี๋ยวถึงสถานีแล้วเดี๋ยวเจอกันถึงแล้วครับเชียงใหม่นี่ป้าย เดี๋ยวจะหาว่าถึงไม่จริงไอ้เหี้ยถึงจริงไอ้สัตว์โคตรมัน ตอนนี้ก็ถึงแล้ว
ถึงสถานีเชียงใหม่แล้วนะ
เชียงใหม่
เวลาเที่ยง
เที่ยง 15
โอเอาเรื่องนะการเดินทางเรา
14 ชั่วโมงครับถ้าใครจะมาแบบถูกที่สุดนะ ผมบอกเลยว่า
แต่ว่าอันนี้ไม่รวมที่ขึ้นมาจากชลบุรีด้วยนะ
แม่งโคตรสนุกอะแต่ว่า
3 ชั่วโมง
ก็ทรมานพอสมควรนะ
แต่ว่าถามว่า ได้บรรยากาศดีนะ
ก็ดีอยู่นะตอนเช้าหนาวสัตว์อะผมบอกนะว่าตอนก่อนจะขึ้นรถไฟอะ
บรรยากาศดี สำหรับทาง
คุณควรขี้ให้เสร็จก่อนเพราะถ้าเมื่อกี้บนรถไฟอะคุณจะยืนท่านี้ อันนี้ยืนเยี่ยวนะถ้านั่งอะแม่งทรมานแบบนี้เยอะผมบอกเลย เดี๋ยวเราจะไป เช็คอินที่พักแต่ว่ามันเช็คอินได้บ่าย 2
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า
หาอะไรกินเราก็เดินก็แป๊กไปเรื่อยๆ
ว่า
คุณไม่ร้องเพลงช้างเขาบอกว่าหลังไม่ร้องเพลงช้างเลย
เอ้ยจริงมั้วะ
จริง
ยัง อย่าพ่อมึงตายหรือเปล่าเนี่ยมันไม่หาแล้วมันไม่เลียวไอ้เหี้ย ตาเลียวมึงไม่เอา
ร้องเพลงช้างไง
กูมีเรื่องจะเล่าเว้ย
ว่า
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจอม้ามา
มาที่ไหน
ที่ลำปางเขาบอกว่า คนอ้วนเว้ยถ้าจะลดน้ำหนักเขาให้ไปขี่ม้าเว้ย กูเลยไปลองไอ้สัตว์เดือนหนึ่งเห็นผลไอ้เหี้ยลดไป25 โล
ขี่ม้านะ
เออมึงต้องถามว่าน้ำหนักกูเหรอ
ไอ้เหี้ยอันเนี้ยเลียวจริง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่พักครับแม่งใช้เวลาประมาณ43 นาทีกว่าถึงที่พักแต่ว่ามันเช็คอินได้บ่าย 2ก็เลย
เวลาว่าง 2 ชั่วโมง
เดินไปเรื่อยๆ 2 ชั่วโมงเดินไปเรื่อยแล้วก็ไปหาอะไรกินตามทาง
ถึงบ่าย 2 ไป
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to.